เขม่าเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะพลิกตัวไฮไลท์ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวไฮไลท์นะครับ หนักมากเห็นไหมครับ มันจนแบบแทบขึ้นมาแบบโอ้แบบหนักหนักจริงๆครับนี่ครับ ตัวไฮไลท์เราครับ เต็มท่อแล้วครับ แทบเต็มไปหมดถือว่าคันนี้ตัน ตันหนักจริงๆครับ ตันแบบสุดๆครับ พูดง่ายๆคือหนักมากครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยครับ ที่ทำให้รถวิ่งอืด กินน้ำมันมากกว่าเดิมครับ เพราะช่องอากาศมันเข้าได้น้อยครับ น้อยลงน้อยลงนี่ครับ เห็นไหมครับ มันมันเยอะมากจริงๆครับคันนี้ครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลเมตรนะครับ รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ถือว่ามันหนักมากครับ หนักมากเจ้าของถึงกับตกใจครับ สาเหตุสำคัญนะครับที่มอเตอร์ อี อาร์ ไฟโชว์ครับ เพราะเขม่าเนี่ยครับมันเข้ามาในชุดมอเตอร์ อี จี อาร์ หมดครับทำให้ไฟมันโชว์ครับ อีกวิธีนะครับในการขันน็อตท่อร่วม ไอ ดี ของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ครับ ISUZU หนึ่งจุดเก้า Generation หนึ่ง Generation สอง Generation สาม นะครับ ใช้ค่า ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แต่เราจะต้องแบ่งประแจ torque นะครับ เป็นสอง step นะครับ ตามแบบที่เขาระบุนะครับ นี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ นี่คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งที่แปด ตำแหน่งที่เก้าครับ รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า วิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้เป็น ISUZU Mu X เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ มาดูกันชัดๆครับว่าหนักขนาดไหนครับ คันนี้หนักมากครับ หนักจริงๆครับ เจ้าของตกใจเลยครับ ถอดออกมา ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับ ที่ใครเจอปัญหาที่ว่ารถวิ่งอืดนะครับ กินน้ำมันนี่ครับ ดูจุดนี้ดูครับ นี่ครับ ดูท่อชิ้นแรกครับ นี่ครับ เขม่าเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะพลิกตัวไฮไลท์ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวไฮไลท์นะครับ หนักมากเห็นไหมครับ มันจนแบบแทบขึ้นมาแบบโอ้แบบหนักหนักจริงๆครับนี่ครับ ตัวไฮไลท์เราครับ เต็มท่อแล้วครับ แทบเต็มไปหมดถือว่าคันนี้ตัน ตันหนักจริงๆครับ ตันแบบสุดๆครับ พูดง่ายๆคือหนักมากครับ นี่ครับ ใครใช้รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ดูดูครับ
ไม่มีช่องว่างให้
นี่ครับ เจ้าของรีวิวเลยครับว่าไม่มีช่องว่างครับ หนักมากครับ ดูครับ ทุกช่องทางนี่ครับ อากาศก็เข้าได้น้อยนะครับ ช่องอากาศก็เข้าได้น้อย นี่ครับ คือสาเหตุเลยนะครับ นี่ครับ คือสาเหตุเลยครับ ของรถวิ่งอืด กินน้ำมันนี่ครับ ลองตรวจสอบจุดนี้ดูครับ ถือว่ามันมันเยอะจริงๆครับ มันหนักจริงๆครับ ดูอีกรอบครับ เห็นไหมครับ
อย่าชะล่าใจนะ
ผม ใช่ครับ นี่คือเจ้าของรีวิวเองนะครับ ว่าอย่าชะล่าใจครับ สิ่งเล็กๆ แต่หลายๆคนมองข้ามนะครับ พวกคราบเขม่านี่ครับ อากาศก็เข้าได้น้อยครับ นี่ครับ ปีกผีเสื้อก็ประมาณนี้นะครับ ดู อี จี อาร์ บ้างครับ นี่ครับ ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ อันนี้ก็
ไม่มีความเงาเลย
คูลเลอร์ครับ น็อตก็จะแยกรายละเอียดของใครของมันแบบนี้ทุกขั้นตอนนะครับ ไปดูพอร์ต ไอ ดี บ้างครับว่าจะหนักขนาดไหนครับ นี่คือพอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับ นี่ครับ ช่องทางเล็กไปหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยครับ ที่ทำให้รถวิ่งอืด กินน้ำมันมากกว่าเดิมครับ เพราะช่องอากาศมันเข้าได้น้อยครับ น้อยลงน้อยลงนี่ครับ เห็นไหมครับ มันมันเยอะมากจริงๆครับคันนี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลเมตรนะครับ รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ถือว่า มันหนักมากครับ หนักมากเจ้าของถึงกับตกใจครับ
เดิมเดิมเดิมหมดครับ
เดิมๆทุกอย่างนะครับ เจ้าของรีวิวเองนะครับ เสียงตะกี้ครับคือเสียงเจ้าของนะครับ เดิมๆทุกอย่างไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดิมๆทุกอย่างนี่ครับ ชัดๆ ดูกันจะจะหนักมากหนักสุดๆ นี่ครับ อันนี้ก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จมาดูกันต่ออีกทีครับ ที่เห็นเนี่ยครับคือเขม่าของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า แค่คันเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะมากหนักมากครับ เจ้าของถึงกับตกใจครับเขม่า ถือว่ากองเป็นภูเขาเลยครับนี่ครับคือเขม่าของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า สุดยอดแห่งความตัน มาดูนะครับหลังจากผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ครับวิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรครับ ก็มาดูอันดับแรกกันเลยครับ ก็เซ็นเซอร์ครับผมทำความสะอาดให้ทุกตัวนะครับ เซ็นเซอร์อากาศจะมี สาม ตัวนะครับ ก็คือ Map Sensor Manifold Absolute Pressure นะครับ อันนี้นะครับ Mass Airflow Sensor นะครับ ตัวนี้ครับ Barometric Pressure Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับวัดแรงดันภายนอกนะครับ จุดที่เราอยู่จุดที่เราไปนะครับ ตัวนี้ครับวัดแรงดันภายนอก ตัวนี้ครับนี่ครับคือ Map วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ครับสองตัวนี้ครับจะทำการ difference กันครับว่าค่าแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี กับแรงดันภายนอกนี่ครับแตกต่างกันยังไงครับ แล้วตัวนี้ครับจะวัดมวลอากาศหรือวัดน้ำหนักของอากาศนะครับ ตัวนี้ครับถึงต้องมี temp มาคำนวณครับ เพราะอุณหภูมิสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของมวลอากาศครับของตัวนี้ครับสามตัวนี้ครับดูแลให้หมดครับ ก็มาดูตัว ท่อร่วม ไอ ดี ครับ ชุดใหญ่ครับนี่ครับก็ล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ทำความสะอาดให้หมดทุกจุดนะครับนี่ครับ ตัวนี้ cooler นะครับ cooler ก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับทำความสะอาดให้หมด cooler นี่ครับ ชุดท่อร่วมอากาศเข้านี่ครับ ตัวเล็กนี่ครับทำความสะอาดให้หมดทุกจุดนะครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ นี่ครับก็ทำความสะอาดให้หมดมอเตอร์ อี จี อาร์ นี่ครับผมแกะ เลขไมล์เยอะๆเนี่ยผมแกะชุดนี่ครับ ชุดมอเตอร์กับวาล์วนะครับตัวนี้เป็นวาล์วนะครับตรงนิ้วโป้ผมวาล์วตัวนี้มอเตอร์ครับ จะต้องแกะออกมาทำความสะอาดนะครับข้างในจะมีเขม่าเต็มไปหมดเลยครับกันไฟโชว์นะครับนี่ครับสาเหตุหลักๆที่เขม่าเข้าไปก็คือไฟโชว์เนี่ยตัวลิ้นปีกผีเสื้อครับก็ล้างให้หมดนะครับนี่ครับ ล้างทำความสะอาดดูแลให้หมด ประเก็นนะครับก็ใช้ประเก็นเดิมครับถ้าให้ดีก็ประเก็นใหม่นะครับประมาณ ทั้งเซตประมาณแปดร้อยนะครับอันนี้ใช้ประเก็นเดิมได้ครับประเก็นเดิมเป็นประเก็นเหล็ก แล้วก็น็อตก็แยกรายละเอียดของใครของมันนะครับ นี่ครับแยกรายละเอียดของใครของมันไม่ปนกันครับไปดูท่อร่วมไอดีบ้างครับว่าประมาณไหนครับ นี่ครับก็คือท่อร่วมไอดีนะครับ ก็ล้างให้สะอาดลึกถึงข้างในนี่ครับเห็นไหมครับ ล้วงให้ได้ลึกที่สุดถึงข้างในที่สุดเลยครับผมใช้เวลาล้างนานมากครับ แต่ละจุดแต่ละรายละเอียดนี่ครับเอาออกให้ได้เยอะที่สุด ถึงข้างในที่สุดนะครับ ก็อาจจะมองไม่ชัดหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับล้วงให้ลึกที่สุดถึงข้างในที่สุดนะครับ รายละเอียดแต่ละการทำงานแต่ละช่องทางนี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาประกอบกันครับเทคนิควิธีนะครับในการขันน็อตท่อร่วม ไอ ดี ของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ครับ ISUZU หนึ่งจุดเก้า Generation หนึ่ง Generation สอง Generation สาม นะครับ ใช้ค่า ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับแต่เราจะต้องแบ่งประแจ torque นะครับ เป็นสอง step นะครับ step แรกนะครับผมจะตั้งค่า สิบห้า นิวตันเมตรครับนี่คือ สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วหมุนน็อตนะครับเป็นรูปกากบาทนะครับ ก็คือ ตามแบบที่เขาระบุนะครับนี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับนี่คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งที่แปดตำแหน่งที่เก้าครับเดี๋ยวมาดูการขันกันครับ จุดนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับดังแล้วครับตำแหน่งที่หนึ่งแล้ว ต่อไปตำแหน่งที่สองครับตรงข้ามครับ ตำแหน่งที่สอง ต่อไปตำแหน่งที่สามครับ ตำแหน่งที่สามคือด้านล่างนะครับ นี่ครับ ดังนะครับตำแหน่งที่สามต่อไปตำแหน่งที่สี่ครับ ตำแหน่งที่สี่คือตัวนี้ครับ นี่ครับดังนะครับ ต่อไปตำแหน่งที่ห้าครับ ตำแหน่งที่ห้าฝั่งนี้ครับ ต่อไปตำแหน่งที่หกครับตำแหน่งที่หกล่างสุดครับ นี่ครับดังแล้วครับ ไปตำแหน่งที่เจ็ดครับตำแหน่งที่เจ็ดฝั่งนี้สุดครับ นี่ครับดังนะครับ ต่อไปตำแหน่งที่แปดครับ ตำแหน่งที่แปดคือบนนี่ครับ นี่ครับดังแล้วครับ ต่อไปตำแหน่งที่เก้าครับ คือบนสุดครับตัวนี้ครับ ตำแหน่งที่เก้าครับครบแล้วครับน็อตทั้งหมดมีเก้าตัวครับเบอร์สิบสอง แล้วมาตั้งประแจ torque นะครับ ยี่สิบห้านิวตันเมตรครับ ได้ยี่สิบห้านิวตันเมตรก็เหมือนเดิมครับตำแหน่งที่หนึ่งครับ น็อตตัวนี้ครับ นี่ครับดังแล้วครับ ตำแหน่งที่สองตัวนี้ครับ ต่อไปตำแหน่งที่สามครับ นี่ครับดังแล้วครับต่อไปตำแหน่งที่สี่ครับ คือตัวบนเนี่ย ต่อไปตำแหน่งที่ห้าครับคือตัวบนนี่ครับ ดังแล้วครับต่อไปตำแหน่งที่หกครับตัวล่างสุดครับ ดังแล้วครับต่อไปตำแหน่งที่เจ็ดครับ คือล่างสุดนี่ครับ ต่อไปตำแหน่งที่แปดครับ ต่อไปตำแหน่งที่เก้าครับ โอเคครับ เราครบสอง step แล้วครับก็ไล่ recheck นะครับ recheck ทวนซ้ำอีกรอบครับของน็อตทั้งหมดเก้าตัวครับผมจะไล่ตัวบนครับ หรือใครจะอาจจะขีดปากกา mark ก็ได้ครับหรืออาจจะ recheck แบบนี้ก็ได้ครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ